หมออั้ม แหวกดราม่าเดือด ออฟชัยนนท์สวนกลับชาวเน็ตอย่าดัดจริตอ้างวิชาชีพจรรยาบรรณอะไรมาก พร้อมให้กำลังใจผู้ประกาศหนุ่ม ทำเอาสะเทือนวงการข่าวหลัง ออฟชัยนนท์หานคีรีรัตน์ผู้ประกาศข่าวช่องวัน สามสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และยังเป็นผู้ดำเนินรายการให้กับ The Standard ออกมายันว่าตนเองทางเพจออฟเชนอนว่าไม่ได้ก๊อปข่าวมาลงมันคือการสรุปข่าว ก่อนที่นักข่าวดัง ฐปณีย์เอียดศรีชัย ผู้ก่อตั้งสำนักข่าว The Reporter โพสต์เฟซบุ๊กว่าเราอาจจะเข้าใจหลักการวิชาชีพข่าวกันผิดไหม การเอาของคนอื่นมาสรุปข่าวแล้ว rewrite ใหม่ไม่ใช่การก๊อปข่าว แล้วใส่ลิงก์สำนักข่าวที่ไปเอาข่าวมาแปะเพื่อให้อ่านยาวๆอย่างนั้นเรียกอะไรคะเผื่อแผ่เมตตา ถ้าแบบนี้เอามาฟรีหรือจ่ายเงินคะ ออฟเชนอนวอนน้องคิดใหม่ อ่านข่าว ดราม่าเดือดผู้ประกาศดังออฟชัยนนท์ยันไม่ได้ก๊อปแค่สรุปข่าว ฐปณีย์ติงให้คิดใหม่ จากโพสต์ดังกล่าวที่แชร์ออกไปส่งให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และกลายเป็นดราม่าวงกว้างล่าสุด นายแพทย์ อิราวัตรอารีกิจหรือหมออ้ำอดีตศิลปินชื่อดังก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอ้ำอิราวัตรยืนยันอีกเสียงว่าเพจของผู้ประกาศหนุ่มคนดังกล่าวเป็นการสรุปข่าว พร้อมระบุว่าผมเฉยๆนะ เรื่องเพจออฟเชนอนเพราะเขาก็ให้เครดิตที่มาของข่าวปกติ ผมตามเพราะการสรุปพาดหัวและอัปเดตให้คละกันไวกะว่าไปตามอ่านเอง เออถ้าไม่ให้เครดิตกันก็ว่าไปอย่างอย่าดัดจริตเรื่องอ้างวิชาชีพจรรยาบรรณอะไรมากถ้าเอาจริงๆ แล้วคนพูดก็ยังทำไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวเองยังเอียงกระเท่เร่ยังไม่กลาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าไปว่าเขา ว่าไม่ตรงไปตรงมาให้กำลังใจออฟครับ งานนี้จากโพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันล้นลาม แตกต่างออกไป โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้คอมเมนต์ไว้ว่า ถึงจะเห็นด้วยกับหมอมาตลอด แต่เรื่องนี้คงต้องขอแย้งนะครับก็จริงที่ให้เครดิตแปะลิงก์ให้ แต่การกระทำแบบนี้มันแย่งยอด engage ต้นทางอย่างชัดเจน โดยแทบไม่ต้องลงทุนหรือลงแรงเท่ากับต้นทาง ร่วมทุกสำนักไม่ใช่แค่สำนักเดอะผู้รายงานข่าว ซึ่งเราทุกคนก็รู้กันว่าในยุคปัจจุบันยอด engagement มันแปลงเป็นเงินได้ และสำนักข่าวทั้งหลายที่ลงทุนลงแรงไปก็เพื่อต้องการสิ่งนี้แหละครับ ซึ่งหมออ้ำก็สวนกลับไปสั้นๆว่า ไม่มีปัญหาครับ เรื่องนี้ผมเชียร์ออฟเชนอน